เอามาพี่น้อง มากินลาบวัวด้วยกันครับ
นั่ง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 คุณเก้าอี้
ลาบงัว
รถมันมา
เสียสมรสมาแล้วเสียสมรสมาฮอดบ้านแล้ว
กับซอยจุ ลาบงัวซอยจุเสียสมรส
โอ้ยรัก
เสียสมรสเลี้ยง
อ่า
พี่น้องครับ ถึงสิว่าหลายเป็นกระตาเป็นตัวกับมากด้วยน้ำใจครับ นี่ครับแต่ว่าซอยจะค้ำกันนะ
เออ
ซอยจุจะคำกันนะก็สิแซ่บ
กับซอยจุนะครับ ก็ทำไล่ไหลพี่น้อง
เฮ็ดเป็นตาแซ่บแม่แม่ ใช่เอาบาดบันยำจังซี่นี่เขายำนั่ง
ครับ
ลาบงัวกับว่าหลายหรอกครับแต่หลายน้ำใจวะ <laughs> น้ำองค์ก็หลายได้โหโตง
โอ้ยมัน
นะครับ
ขวดใหญ่บ่มีน้ำส้ม
เนาะ
เพิ่นบ่ซื้อขวดใหญ่มาเองเพิ่นซื้อแต่
บ่มี
เพิ่นซื้อแต่ขวดน้อยมาให้ลูกอีตุ่ม
จำยังไปกันนะ
เออ
นั่นเด้
ยืด
อ๋อใช่นะใช่นะ
อ่ะ
โอ้ อยากเข้ากล้องเลย
พี่น้อง
โอ้มา
กึบอุ้ยพี่น้องเดี๋ยวครับ
แซ่บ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 
ครับครับครับ เบาเท่าเฮ็ดกันล่ะ อืมคำของเบาเท่า
แซ่บครับแซ่บบี้เหรอ
นี่ยังใจแบงเทพบ่
ไปกินตั้งแต่หมูไทยรวมกับหมูฟักแย่
เนาะเนี่ย
ไปสาย
มากินเลย
มาจืด
เจ้าบ่เฮ็ดอัน บัดคนอยากคนจนบ่ซั่น
ละว่าคือบาทถือกระเป๋าผาก้นละว่าอันสี่
ก็ขอยสิเลือกไว้ทำ
โอ้เผ็ด
เพชรเอานี่ครับเพชร
นี่แหละพี่น้องวิถีอีสานเนาะก็วิถีอีสาน ราบงัว
ของแซ่บ
ซอยจัวของนะครับ ของเสียบอีสาน โอ้ครับเผ็ดหูฉิวเลยครับเผ็ด
เอาบ่คำของเบาเท่า
เอาเลยเอาจืดโอ้ย
ครับขนาด
ครับเผ็ดแต่ว่าเขียวพอดีพี่น้อง นะครับ
ฮะ
เขียวบ่ไข่ดีไปไหน
อันไข่ลอยไข่ลอยเจ้ายืนอยู่ข้างนอกข่อยใส่ได้หมอมาให้อันหมอแพทย์ได้หมอเพิ่นสิ
นี่ครับพี่น้อง บ่ตามซื้อครับเขียวบ่ไข่ดีเท่าไหร่
ยืนเลย
นะครับ
อันนี้เรียกทุกข่อยอันเอาไปเอามาเขาสองทงสามทงสิบ่ได้ทอข้องเดียว
นี่ครับ
ไปเบิ่งเหรอ
คอยนี่ละสิได้ทอ
อันนี้อันงานก้อนนี่มันแปะแฮงบ่มีตัว
มีกินได้แต่ไม่ได้โกมึงจ้ะ
แฮงไปเอาส่งอันปุ๋ยชีวภาพ
เขาว่าท่านแก
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สิไปเอาอันนั้น
เพี้ยเลือด
ปุ๋ยอันยูเรียมาใส่หน้า
ดีบี วิถีอีสาน นี่นะครับ
ของแสบอีสาน
เพิ่นว่าคนอีสานกินได้คุแนว
อ้ำไม่ไหมล่ะอ้ำ
อ้ำโอ้ บวกนี่โอ้ย วาบ
จวดเลยมั้ย
พี่น้องเอ้ย นี่นะครับคนอีสานกินได้คุแนวนะครับกินดิบก็ได้กินสุกก็ได้กินหยังได้หมดพี่น้อง
ทุกๆดิบๆก็กินได้
นะครับ สุกสุกดิบๆก็กินได้ ครับคนอีสานนี่กินบ่เลือกกินได้คุแนว
มากินตะ
นะครับ
มากินแต่ยากันยุ่ง
อ้ำ
กรุงเทพบ่ติดแล้ว
ผู้ใด ผู้ใด
พี่น้องมึง นี่ครับ
โอ้คำใหญ่เหรอ
ที่จะมาเป็นป่าเจ้าของ อ้ำ
พักหมดอ่ะ ก็พักอันนั่นล่ะครับอันอีกจักน้อยอันนี้ให้เพิ่น ก็เขาเสียบจำ
พี่น้องครับโดนกินเถื่อหนึ่งนะครับ การที่กินชอยจุกินราบวัวราบหมูกับตามยาพี่น้องจะกินกูมือครับ
ว่า ไว้พ่อให้เจ้าภาพเขาแน่ผู้ว่า
ครับเอากะอวยพรให้คุณสมรสเสี่ยสมรสวิรวงศ์เด้อนะครับ มื้อนี้เพิ่นนะครับมา
งาน
ธุระมางานนะครับมางานขาวดำมางานหมู่งานพวกงานเพื่อนเนาะ กับกะให้เจริญเจริญให้ธุรกิจ ในการทำงานนี่เจริญเจริญร่ำรวยไปนายพี่น้องในเพิ่งผ้าอาศัยด้วยแล้วอย่าลืมพี่ลืมน้องกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเพิ่นพาไปมึงรถครับผม นะครับ
บางสัตว์ละ
กินตะกอนนะครับตั้งแต่ไปมึงรถเพิ่น
บ่มากครับ
นะครับหาที่ไปเดี๋ยวนี้ครับจิ้มงัวสีเหมือนก่อน
กินงัว
นะครับ
ไป เบิ่งรถ
กินตะกอนครับผม
นี่ก็เสียหิว
ได้เสียหิวพี่น้อง เดี๋ยวครับเมื่อกี้ผมบอกข้าเนาะครับจิ้มงัวจะกินกูมือหนึ่งครับกินกูมือว่าแซ่บสองครับมันเหมือนเงินหลาย นะครับมันโดนกินเถื่อหนึ่ง
เพราะว่ามันแพง
นะครับโลละ300 400พี่น้อง
กินดูกับ
นะครับ เห็นว่าซ้ำนี่ครับบ่น้อยบาทเลยครับผมนี่นะครับเงิน500 600 700 1,000ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง บ่ได้หลายดอก นะครับ
เอา
ก็ได้ จะเข้ากันนะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ
แซ่บแซ่บคุยเลย
บ้านเผาก็กินทั้งทีละ
ผู้ซื้อเพิ่นบ่ซื้อหอม
ตั้มไปซื้อเขาก็บอกว่า ไปถามหาหมูเขา
ครับ แต่ละคนแต่ละขั้นตอนเนี่ยบ่คือกันเด้ครับ นะครับบางคนก็แช่เพียครับอันนี้ก็ว่าสิแช่เพียนะครับ แช่เพียไว้ นะครับเพียคือหยังครับเพียก็คือฉี่งัวอ่อนฉี่งัว น้อยๆนะครับ
ขันขี่แก้เข้าไปใส่ต้นไม้
นะครับ
เห็นบ่
ใส่นี่ครับใส่นี่ อย่าไปเถียงพี่น้องหั่นหั่นหั่นหยำอวดอวดอุ้ยเสียบอีหลีกับผู้เกี่ยวดี ใส่ครับว่ามันใกล้หลัง นี่นะครับ ครับนี่ซอยนั่นครับ ที่ใดกับเฉียวผมบ่ดี
ของไผล่ะ
ยอมบ่ขาด
เช้าเย็นเด้อ
ครับ นั่นครับนั่น
น้อย
ครับ
เช้าเย็นเด้อ ฝนตกยางแห้งไหม
ตกซ้ำฟ้าห่วงมาขึ้น
กูลูกออกมาเงียวเหรอว่าน้ำ
เจ้าโหเมีย
น้ำกูบก
โอ้ย
สีอยู่หัว ดีตัวมันบ่ล่ม
กูวางสิบัน
ฝนตกยางแห้ง
เมื่อคืนนี่ฝนตกครับพี่น้องเนาะกับช่วงนี้ฝนตกนะครับ
น้ำมันขึ้นไหม มันไหลเข้ามาห้องน้ำบัดนี้ฝนเอียนมันก็ไหลออก
ครับ
เป็นคราบดำ
พี่น้อง
มันไหลตาตาดไปแท้งยานทอตัน
มือนึง
นี่นะครับ เสียสมรสเพิ่นมา
หมูเจ้าเปิดน้ำไว้น้ำล้น
ครับ
มันแตก อ่างซึมอ่างอยู่เลยน้ำล้น
อันมันคันเปิดเต็มมันก็ซึมลง
ครับผม
ตกแห้งตัวไฟ
เอาเลือดใส่
ตกแห้งไปดิพวกเดียวก็ยึดเตียว
ฝนตกแห้งแต่ว่าบ่ล่มเอามามึงบ่ล่มก็เลยปล่อยเลย
ก็จะใส่ขี้เหม็นเลยวะ
เนาะนี่พี่น้องเพียครับเพียว่าเป็นขี่ครับ เพีย นี่ครับ เอาลงใส่
เลียดเด้อเลียดเลียด
อันนี้ครับเลือดพี่น้องเหรอ กับโจรนี่ก็ช่วงหน้าฝนเนาะครับขอเสียงจะน้อยก็แล้วกันเนาะกับโจรก็บ่ได้เป็นทั้งระยองทั้ง นะครับจังหวัดระยองจังหวัดชลบุรีพี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนในกรุงเทพมหานครนครรัตนโกสินทร์พี่น้องน้ำท่วมโอ้หลายนะครับพี่น้องเกิดความเสียหายหลายหม่องหลายบ่อนทั่วประเทศไทย นะครับ รถนะครับรถหลายคันหลายหม่องหลายบ่อนเกิดความเสียหายรถ
หมา12 ตัว
ตู้
รถตู้
ครับรถ
2 ตัว ให้คนใส่กินหอก็หมาจานเดียว
เนี่ยเอาบอกเรื่องหมาสิบ่ เอาครับเอาพี่น้องเอา
มันคือดีแล้วมันคือเห็ดซัวสันดอก
นี่ครับ ใส่พริกใส่หอมกำลังไปหาหอมอยู่ครับเอานะครับกำลังไปหาหอมอยู่ นะครับแต่ว่าน้ำปลาใส่หลายเข้มหลายด้วยครับ นะครับ กำลังไปหาหอมกับใส่เกลือนะครับ อย่างนะครับการก้อยงัวราบงัวเนี่ยครับลาบอย่างกระตามจะทำอาหารทุนเนี่ยคุยางครับทำตามที่ตัวเองทำได้ตัวเองต้องการตัวเองเฮ็ด เอาที่ถนัด นะครับ
เฮ็ดแซ่บๆเลย
นะครับ เอาที่ของถนัด นะครับเอาที่ถนัด
มันได้สิหั่นหอมให้
หั่นหอมมา
ไปว่านคุยกับทาเรา
เขา
วานก่อนวานก่อนวานก่อน
หมูวัดปุยถ่าเจ้าก้อนครับถ่าเจ้าก้อน นะครับ
เฝ้าไปใช้ไปหน้าหมองว่านอยู่กับเพี้ยน
จะใส่ไปนี่
เขาเลยใส่จากแนวมูนั่น
เอายังไงที่มันเจ้าก้อนที่มัน
เอาบ่ทันได้ใส่ยังไงเนี่ยก็ได้ซิมบ่
เกียร์ครับน้ำปลาเขาใส่แต่ผมก็รถครับข้าวคั่ว
ใส่เกลือ
เอาอันเกียร์มาใส่จักหน่อยเนี่ย เกียร์อยู่ มาใส่น้อยๆเนี่ย
เอาไปสิซิมให้
เดี๋ยว
โอ้ยว่าจะใส่จังเนี่ย
เนาะถ้าได้ใส่จังแนวซิมก็สิจางคือเก่านั่นล่ะ
ผู้ที่จังหน่อยมาใส่เกลือเด้อ ครับเอาเกลือใส่เกลือเจ้าคนเจ้าคน นี่พี่น้องกินทอมีทอกินพี่น้องถ้ามีกินบ่หมดดอกครับเฮ็ดเข้มๆ นะครับ
ให้ละเกลือให้อันนี้ย่ายเอามา ว่าเหยียดเหยียด
ได้กระถาปีใหม่
เออนะครับ
ใส่เกียร์มา
เฮ้ยเอาใส่น้ำปลาแน่แล้วนี่ มึงใส่เกียร์สลับหัวตัว
มันแสบ
เหยียด
ปุเละปุเละปุเละ
เอาไม่เอาใส่
เออ เอารถ
เอาน้ำอยู่นี่ใส่น้ำก็ได้
เออ
เอาน้ำอยู่นี่น้ำย่อยใส่น้ำก็ได้
ไป
คำเขาเบาเท่าหน่อย
เบิ่งกันนะ
เอาซิ
อ้ำ กันนะ ไอ้มึง
เป็นไร ค่อยลุย
บ่มีหยัง
หืม
จ้างบอก
หมอ
ไปบ้างไปบ้างบ้างบ้าง
เนี่ยข่อยบ่ได้ใส่เองมาแต่ที่แรกเนาะ
มันใส่หลายแล้วผมชูรสน้ำ
บางที
ใส่เกียร์ใส่น้ำปูนั่นปลาส่งก่อน
บ่เขาขวมันหลายแล้วนั่น
ส่งก่อนส่งก่อน
เขาขวมันยาล่ะ
ครับพี่น้อง เอายืดโอ้ ตาตีดอกกำปั้นนี่พี่น้องเลย นี่นะครับ ของเสียบอีสาน คนอีสานกินได้กูแนว
พ่อแล้ว
ยอดครับ
ว่าข่อยได้ใส่เองซะที่แรกข่อยฮู้จักอยู่นี่ใส่หน่อยใส่หลาย
ซิมซิมซิม
เสียบหลายเด้อ